ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดง เรื่อง การหลุดพ้น จากเครื่องจองจำ เรื่องนี้ก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ฉบับมหามกุฏลำดับเล่มที่56หน้า454เป็นต้นไป ข้อที่120คัมภีร์ขุททกนิกายชาดก เล่มที่3ภาคที่2มีคาถาที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงเอาไว้ว่า อภัททาตัถะพชันติ ยถะพาลาปภาสเร ภัททาปิตัถะ มุจจันติ ยถะธีราปภาสเร แปลเป็นใจความว่า พวกคนโง่ แม้ไม่ถูกจองจำ เมื่อกล่าวขึ้นในที่ใด ก็ถูกจองจำในที่นั้น ส่วนพวกคนฉลาด ถึงแม้ถูกจองจำแล้ว เมื่อกล่าวขึ้น ก็พ้นจากการถูกจองจำ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในพระคาถานี้ก็มีอธิบาย โดยสังเขปว่า คำว่าคนโง่ ได้แก่คนที่ไม่มีสติปัญญา ไม่รู้จักว่าการทำการพูดการคิด อย่างใดจะดีและชั่วอย่างไร คำว่าคนฉลาด คือคนที่รู้จักว่าการทำการพูดการคิด อย่างใดจะดีและชั่ว จะมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เป็นต้น คนสองจำพวกนี้ ย่อมได้รับโทษและคุณ ด้วยการพูดผิดกัน คือคนโง่ย่อมได้รับโทษด้วยการพูด เป็นต้นว่าถูกตำหนิติเตียน ถูกเกลียดชัง คือเมื่อพูดออกไปแล้ว ทำให้ผู้ฟังติเตียน ทำให้ผู้ฟังเกลียดชัง ถึงแม้ว่ายังไม่มีโทษถึงกับต้องถูกจองจำก็ตาม แต่เมื่อพูดขึ้นแล้ว อาจถูกจองจำก็ได้ ส่วนคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด ถึงจะถูกจองจำแล้ว เมื่อพูดขึ้น ก็อาจพ้นจากการถูกจองจำได้ ดังเรื่องที่อาตมาจะได้นำมาแสดง โดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เห็นเป็นแนวทางเป็นแบบอย่าง ได้รู้คุณและโทษ ของความโง่และความฉลาด เรื่องนี้ก็ได้มีแสดงเอาไว้โดยสังเขปว่า พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภนางจินจมานวิกา ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า อภัทธาตถะพัชชันติ ดังนี้เป็นต้น เรื่องของนาง จินจมานวิกานี้ก็มีแจ่มแจ้งอยู่ในมหาปทุมชาดก ทวาทสนิบาต ก็ในครั้งนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัส กับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่นางจินจมานวิกากล่าวตู่เราด้วยเรื่องไม่จริง แม้ในกาลก่อนก็เคยกล่าวตู่ แล้วเหมือนกัน ฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงนำเอาเรื่องในอดีต มาสาธก ดังต่อไปนี้ว่า อาตมาก็จะได้นำมาแสดงโดยสังเขป เรื่องก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งพระเจ้าพาราณสีได้ทรงยกกองทัพไปปราบปรามข้าศึกในชายแดน ราชบุรุษที่ท้าวเธอโปรดให้นำข่าวมาทูลพระ มเหสีทุกระยะหนึ่งโยชน์ทีละคนทีละคนนั้น พระมเหสีได้ลอบทำชู้กับราชบุรุษเหล่านั้นสิ้น ในเวลาท้าวเธอเสด็จกลับจากการปราบปรามข้าศึก ก็ได้ทรงรีบให้ราชบุรุษนำข่าวไปทูลพระอัครมเหสี ทุกระยะ ทางหนึ่งโยชน์ เหมือนกับเมื่อเสด็จไป พระมเหสีก็ได้ทรงทำชู้กับราชบุรุษเหล่านั้นทุกคน คือพระมเหสีโปรดให้ราชบุรุษเหล่านั้นเข้าเฝ้า ได้ถึงที่ประทับ ภายในห้องบรรทม ราชบุรุษที่พระมเหสีทรงทำชูนั้น มีถึง64คน คือระยะทางมี32โยชน์ ราชบุรุษที่ทูลข่าวสารขาไป32คน ขามา32คน จึงรวมเป็น64คนด้วยกัน เมื่อพระเจ้าพาราณสี เสด็จถึงค่ายนอกพระนคร ได้มีรับสั่งไปถึงราชปุโรหิตของพระองค์ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เจ้า ให้จัดแจงพระนครรับเสด็จ พระโพธิสัตว์เจ้าจัดแจงพระนครเสร็จแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระอัครมเหสีในพระราชวัง พระอัครมเหสี ได้ตรัสสั่งให้เข้าไปเฝ้า ในห้องพระบรรทม ทรงเรียกให้ขึ้นที่บรรทม พระโพธิสัตว์กราบทูลว่า พระแม่เจ้า ทรงทำอย่างนี้ไม่สมควร เพราะพระราชาก็เป็นที่เคารพของหม่อมฉัน ทั้งหม่อมฉันก็กลัวบาปกรรม ความชั่วและกลัวราชอาชญาด้วย พระนางจึงตรัสว่า ก็ข้าเฝ้า64คนที่พระราชา ทรงใช้ให้นำข่าวสารนั้น เขาไม่กลัวบาปและอาชญาหรือ กลัวบาปและอาชญาแต่ปุโรหิตเท่านั้นหรือ พระโพธิสัตว์เจ้าทูลว่า พวกนั้นจะอย่างไรก็ตาม ส่วนหม่อมฉันไม่อาจทำความชั่วอันร้ายแรงนี้ได้ พระนางจึงตรัสว่า ถ้าท่านไม่ทำตามคำของเรา เราจะให้พระราชาตัดศีรษะของท่านเสีย พระโพธิสัตว์ ทูลว่า ถึงจะให้ตัดศีรษะสักพันชาติ หม่อมฉันก็ไม่กระทำ ตามคำของพระแม่เจ้าเป็นอันขาด พระนางจึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นก็คงจะได้เห็นกัน ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้า ก็รีบถวายบังคมลาออกไป เมื่อพระโพธิสัตว์ทูลลาไปแล้ว พระอัครมเหสีนั้น ก็แกล้งขีดข่วนตามร่างกายของพระนางเอง ให้เหมือนกับเป็นรอยเล็บ ของผู้อื่นหยิกข่วน แล้วทรงบรรทม รับสั่งพวกสาวใช้ไว้ว่า ถ้าพระราชาเสด็จมาจงทูลว่า เรานอนเป็นไข้อยู่ในห้อง ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้า เมื่อออกจากที่เฝ้าพระอัครมเหสีแล้ว ก็พร้อมด้วยพวกอำมาตย์ ออกไปรับเสด็จพระเจ้าพาราณสี อัญเชิญให้เสด็จเข้าสู่พระนคร เมื่อท้าวเธอทรงเลียบพระนครเสร็จแล้ว เสด็จขึ้นปราสาท ตรัสถามพระอัครมเห <coughs> ตรัสถามถึงพระอัครมเหสี พวกสาวใช้ก็กราบทูลว่า พระนางประชวรไข้ ท้าวเธอจึงรีบเสด็จไปทรงไต่ถาม ถึงอาการพระประชวร พระนางทรงนิ่งเสีย ต่อเมื่อตรัสถามถึง3 ครั้ง จึงกราบทูลขึ้นว่า เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ หม่อมฉันก็ชื่อว่ายังมีสามีอยู่ พระเจ้าพาราณสี ทรงเฉลียวพระทัย จึงตรัสถามว่า เหตุไรพระนางจึงพูดอย่างนี้ พระอัครมเหสี จึงกราบทูลว่า เพราะปุโรหิตของพระองค์ ได้บังอาจเข้ามาปลุกปล้ำหม่อมฉัน เมื่อหม่อมฉันไม่ยอม ก็ขีดข่วนหม่อมฉันจนเป็นริ้วรอยทั้งตัว หม่อมฉันเสียใจยิ่งนักพระเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับดังนี้ ก็ทรงพระพิโรธ แผดพระสุรเสียงเหมือนกับก้อนเกลือแตกในกองไฟ จึงเสด็จออกจากห้องบรรทม ตรัสสั่งพวกข้าเฝ้าว่าเฮ้ย สูเจ้าจงไปจับปุโรหิต ไปตระเวนรอบพระนคร แล้วนำไปตัดศีรษะเสียใน เดี๋ยวนี้ พวกข้าเฝ้า ก็ได้กระทำตามพระราชโองการ ในเวลาที่ปุโรหิตผู้เป็นโพธิสัตว์ ถูกตระเวนไปนั้น ท่านได้ขอให้พวก คุมไปนั้นนำไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสี ด้วยอ้างว่าเราเป็นผู้สำเร็จราชการทั้งปวง ถ้าฆ่าเราเสียก่อน พระราชทรัพย์ของหลวงที่มีอยู่ ในบัญชีของเรา ก็จักฉิบหายไปสิ้น พวกท่านจงนำเราไปเฝ้าก่อน ให้เราได้ทูลชี้แจงเรื่องพระราชทรัพย์ และกิจการทั้งสิ้น แล้วจึงฆ่าเราต่อภายหลัง พวกผู้คุมเห็นชอบด้วย จึงคุมตัวไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสี ท้าวเธอตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ เหตุไรท่านจึงไม่มีความละอายเรา ได้ทำกรรมชั่วช้าลามกแก่เราเช่นนั้น พระโพธิสัตว์เจ้า ผู้เป็น ปุโรหิตจึงกราบทูลขึ้นว่า นับแต่ข้าพระองค์รู้จักเดียงสามา ข้าพระองค์ยังไม่เคยฆ่าสัตว์ แม้แต่มดดำมดแดงตัวหนึ่งขึ้นไป ยังไม่เคยลักทรัพย์ แม้แต่หญ้าเส้นหนึ่งของผู้ใด ไม่เคยทำกาเมสุมิจฉาจาร กับสตรีคนใดคนหนึ่ง ไม่เคยกล่าวคำเท็จและดื่มสุราเมรัยแม้แต่ครั้งเดียว เหตุไรพระองค์จึงตรัสอย่างนี้ พระเจ้าพาราณสี จึงตรัสว่า เพราะเหตุที่ท่านปุโรหิต ได้ทำกาเมสุมิจฉาจารกับอัครมเหสีของเรา เราจึงได้กล่าวกับท่านเช่นนี้ พระโพธิสัตว์กราบทูลว่า ข้าเฝ้า64คน ที่พระองค์ทรงให้นำข่าวมากราบทูลพระอัครมเหสี ซึ่งได้ทำชั่วกับพระอัครมเหสีนั้น เหตุไรพระองค์จึงไม่ทรงลงโทษเขา กลับมาลงโทษข้าพระองค์ผู้ที่ไม่ได้ทำ เมื่อกราบทูลดังนี้แล้ว จึงทูลเล่าเรื่องตามที่มีมาถวายให้ทรงทราบโดยละเอียด พระเจ้าพาราณสีจึงตรัสสั่ง ให้ชำระข้าเฝ้าทั้ง64คนนั้น จนได้ความเป็นสัตว์ แล้วรับสั่งให้หาพระอัครมเหสีมาไต่ถาม พระนางก็ไม่อาจปฏิเสธได้ พระเจ้าพาราณสีโปรดให้จองจำพระอัครมเหสี แล้วให้นำข้าเฝ้าทั้ง64คนนั้นไปฆ่าเสีย แต่พระโพธิสัตว์ ได้ทูลคัดค้านไว้ว่า ข้าเฝ้าทั้ง64คนนั้น ถูกพระอัครมเหสีบังคับ จึงจำเป็นต้องกระทำ สมควรจะ พระราชทานอภัยโทษ ส่วนพระอัครมเหสี ก็ไม่สมควรจะลงโทษ เพราะธรรมดาสตรี ย่อมไม่รู้อิ่มในโลกิยประเวณี พระเจ้าพาราณสี ก็พระราชทานอภัย แก่ข้าเฝ้าทั้ง64คน กับพระอัครมเหสี เป็นแต่ทรงถอดและขับไล่พระอัครมเหสีนั้นเสีย ข้าเฝ้า64คนนั้น ให้คงอยู่ตามตำแหน่งเดิม พระโพธิสัตว์ ครั้นให้พระราชาโปรดปล่อยคนทั้งหมดแล้ว ทรงแต่งตั้งในตำแหน่งเดิมของตนอย่างนี้ แล้วเข้าไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า หมู่บัณฑิตผู้ไม่น่าจะถูกจองจำ ถูกมัดไพล่หลังได้ เพราะถ้อยคำอันไม่มีหลักของคนที่เรียกกันว่าอันธพาล หมู่บัณฑิตรอดพ้นได้ แม้จากการถูกมัดไพล่หลัง ด้วยถ้อยคำที่ชอบด้วยเหตุ ขึ้นชื่อว่าพวกคนพาล แม้คนที่ไม่น่าจะจองจำ ก็ทำให้ต้องจองจำได้ บัณฑิตย่อมแก้ไข ให้รอดจากการจองจำทั้งหลายได้อย่างนี้ พระเจ้าค่ะ แล้วกล่าวคาถานี้ใจความว่า คนพาลแย้มพรายออกมาณที่ใด ณที่นั้นคนไม่น่าถูกจองจำ ย่อมถูกจองจำได้ หมู่บัณฑิตแย้มพรายออกมาณที่ใด ณที่นั้นแม้คนที่ถูกจองจำแล้ว ก็รอดพ้นได้ดังนี้ ในบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอภัทธา แปลว่าคนที่น่าจะถูกจองจำ บทว่าปภาสรีแปลว่า ย่อมแย้มพราย คือย่อมบอกย่อมกล่าว พระโพธิสัตว์เจ้าแสดงธรรมแก่พระราชา ด้วยพระคาถานี้ ด้วยประการฉะนี้แล้ว กราบทูลขออนุญาตการบรรพชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ทุกทางนี้ข้าพระองค์ ได้เพราะการอยู่ครองเรือน บัดนี้ข้าพระองค์ ไม่มีกิจ ด้วยการครองเรือน โปรดทรงอนุญาตการบรรพชา แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ แล้วสละคนที่เป็นญาติ มีน้ำตานองหน้า และสมบัติอันมากมาย บวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ ยังฌานและสมาบัติให้เกิดแล้ว ได้เป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า เทวีตัวร้ายในครั้งนั้น ได้มาเป็นนางจินจมานวิกาในครั้งนี้ พระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนปุโรหิต ในครั้งนั้น ได้มาเป็นเราตถาคต ฉะนี้แล จบพันธนโมกขชาดกที่10ไว้แต่เพียงเท่านี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในพันธนโมกขชาดกนี้ เป็นเรื่องที่ชี้ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า พวกข้าเฝ้าทั้ง64คน กับพระอัครมเหสีนั้น ล้วนแต่เป็นคนโง่เขลา คือไม่รู้จักผิดถูกดีชั่ว เมื่อพูดขึ้น จึงถูกพระราชอาชญา ส่วนพระโพธิสัตว์เจ้านั้น เป็นคนดีมีปัญญาเฉลียวฉลาด ถึงถูกพระราชอาชญาแล้วเมื่อพูดขึ้น ก็พ้นจากโทษได้ดังนี้แล วันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร